เปิดดูดิอ่ะเปิด ตู้เย็นให้พ่อหน่อย เปิดตู้เย็นให้พ่อหน่อย เปิดได้ไหมนะเปิดไหม ตุ๊บ เดี๋ยวดิมีอะไรกิน ดูสิมีอะไรกิน มีไหม มีอะไรกิน ไปดูที่ว่ามีอะไรกิน ข้างในอ่ะมีอะไรกินไหม นี่ อ่ะปิดปิดปิด ดีมาก ดีมากเอ๊ะ ดูที่เนี่ยใคร เนี่ยใครเนี่ย ใครดูดิ ดูหน้าดูไม่ได้เลย ดูหน้าเท่าเนี่ย ดูหน้าเตะ ยิ้มยิ้มเตะ ยิ้ม ลูกใครวะ ลูกใครวะ หน้าไม่ยิ้มเลย ดูดิดูหน้าดูหน้าดิ หน้าเหมือนกันไหม ดูดิเนี่ย ดูกระจกเลยเนี่ยเนี่ยหน้าเหมือนกันไหม มันหน้า เนี่ย เนี่ยดูจกเลยหน้าเหมือนกันไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ก็ไม่ตาเหมือนกันเนี่ย มีหมวกเหมือนกันด้วย มีปากเหมือนกันด้วย มีหนวดเหมือนกันด้วยเนี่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 ยมีหนวดเหมือนกันด้วยเนี่ย ใช่ไหม อู้ หน้าเหมือนกันในก็แกะเลย พ่อกับลูกกันเหรอเนี่ย พ่อลูกกันเหรอ เนี่ยเหรอ พ่อลูกกันเหรอเนี่ย อะไรทำไมจะไม่ใช่ ก็ดูเนี่ย หน้าเหมือนกันยังก็แกะเนี่ย นั่นลูก มาละ ดูสิ ก็มาดูสินะ ไป ลูกสาม นี่ <laughs> ร้องทำไม เนาะ บอกพี่หน่อยสิร้องทำไม หืม อืม <laughs> อืม เป็นอะไร อืม อืม อืม